ระเบิดด้วย
ครับจากที่นักข่าวด้วยครับ
นักข่าวอยู่ในบริเวณนี้นะครับพี่ๆนักข่าวอยู่ใกล้โซนฟุตบาทนะครับอย่าลงถนนนะครับอย่าลงถนน ผมประกาศให้ก่อนอย่าลงถนนฟุตบาทนะครับฟุตบาท
กรณีถ้ามีการ
ไม่ลงมานะครับไม่ลงมาไม่ลงมาไม่ลงมาโทษที
เขาสั่งให้เคลื่อนที่ไปที่ตชด.ภาคหนึ่ง
ไม่ลงมาไม่ลงมา
Test test test.
เดินหน้าไปแนวขึ้นไปขึ้นแนวโลกแนวรั้วเดินหน้าขึ้นแนวรั้ว ไปซ้ายขวาเดินหน้าขึ้นแนวรั้วเดินหน้าขึ้นไปเดินหน้า เดินหน้าขึ้นหน้า เดินหน้าขึ้นหน้า
ทำไมเหรอ
กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้า
กินเหล้าทำไม
กินเหล้า
กินเหล้าทำไม
คุณตัวไว้คุณตัวไว้ มาแล้วไงคุณตัวไว้ เอาเลยผู้หญิงเดี๋ยวแล้วเอาตามไม่ต้องตามนักข่าวไม่ต้องตาม ผู้หญิงมาได้เลยผู้หญิงมา
เขาบอกหญิงอ่ะ เขาบอกหญิงไปไหน
ขอปล่อยแค่นี้พอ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  คุณเมาแล้วนะคุณเมาแล้วนะ
ไม่ใช่เมา
ขอหญิงไม่ได้ขอหญิงมาขอหญิงมาขอหญิงมา
ฉัน
พอแล้ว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 
ไม่ใช่
เข้าไปเข้าไปแล้วว่า ขอหญิงก็ตัวไปดิขอไปเลย นักข่าวครับเมื่อกี้มีใครดมกลิ่นไหมครับ มีกลิ่น
ขอบคุณที่เจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ